ค่ะ ผูกคล้องด้วยรอกนะคะ ลักษณะดังรูป คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่า if the system released from rest นะคะ เริ่มต้นเนี่ยระบบมีความเร็วเป็นศูนย์หรืออยู่นิ่งค่ะ เริ่มต้นอยู่นิ่ง from rest นะคะ ให้หาว่าความเร็วของบล็อก B นะคะ เมื่อผ่านไป หก วินาทีมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยที่ไม่ต้องคิดมวลของรอกแล้วก็เชือกนะคะ สมมุติว่ามวลเป็นค่าเป็นศูนย์ คราวนี้ก่อนอื่นเลยเนาะ เราต้องวิเคราะห์ดูก่อนว่า B จะเคลื่อนที่ขึ้นหรือลง เราวิเคราะห์อย่างไรกัน เราว่า B น่าจะเคลื่อนที่ขึ้นหรือลง โดยปกติเนาะ อาจารย์อาจจะเข้าไปดูที่ A กันก็ได้ สมมติว่าตรงนี้เนาะ ดูที่รอกนี้เนาะ อ่า แล้วก็มวล A สาม กิโลกรัม ก็ประมาณ สามสิบ นิวตัน สามสิบ นิวตันนะคะ ตรงนี้มีเชือกสองข้าง ถ้าแบ่งออกไปก็เชือกข้างหนึ่งก็จะประมาณ สิบห้า นิวตัน สิบห้า นิวตัน มาดูตรงนี้ขึ้นบนเนี่ยจะ สิบห้า นิวตัน ตรงนี้ลงล่าง ห้าสิบ นิวตัน เพราะฉะนั้น ห้าสิบ น่าจะชนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มั่นใจเลยว่า B เนี่ยนะคะจะเคลื่อนที่ลง อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจ เพราะฉะนั้นอาจารย์เขียน วี บี ไว้ เคลื่อนที่ลง ถ้า B เคลื่อนที่ลงค่ะ A ก็จะเป็นไงคะ A ตรงนี้ก็คืออาจารย์จะไปดูที่รอก D นะคะ เนื่องจากมันก็เป็นการเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้น A เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้น วี เอ เคลื่อนที่ขึ้น อันนี้ไม่ต้องสนใจ อันนี้เอาออกไปเลย โอเค คราวนี้เนี่ย ความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือ A กับ B ค่ะ มีความเร็วสัมพันธ์กันอย่างไร อืม พวกเราใช้วิธีไหน อาจารย์โจทย์อันนี้มันจะง่ายหน่อย เพราะฉะนั้นอาจารย์จะสมมุติให้ A นะคะ เคลื่อนที่ขึ้น หนึ่ง เมตร ถ้า A เคลื่อนที่ขึ้น หนึ่ง เมตรนะคะ เชือกสองข้างก็จะหายไปข้างละ หนึ่ง เมตรนะคะ สองก็กลายเป็น สอง เมตร เพราะฉะนั้น สอง เมตรนั้นจะมาอยู่ฝั่ง B ค่ะ นั่นหมายความว่า B จะต้องเคลื่อนที่ลง สอง เมตร แสดงว่าความเร็วของ B นะคะ จะต้องมีขนาดเป็น สอง เท่าของ วี เอ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเก็บไว้ เรารู้ความสัมพันธ์แล้วค่ะ เรารู้ทิศ สมมุติว่าอาจารย์กำหนดทิศ วี บี ลงผิดนะคะ เดี๋ยวคำตอบมันจะออกมาค่าออกมาเป็นลบเอง แต่เราต้องกำหนดความเร็วของ A กับ B ให้สอดคล้องกันนะคะ อ่า สองอันนี้ต้องสอดคล้องกัน คือถ้า B ลงนะคะ A ก็จะต้องขึ้น ถ้า A ลง B ก็ต้องขึ้น สองอันนี้เวลากำหนดจะต้องสอดคล้องกันนะคะ แล้วตอนนี้พอทำวิธีนี้อาจารย์รู้ทิศทางที่ถูกต้อง อาจารย์ก็มาใช้เฉพาะขนาดค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ต้องมีบวกมีลบ มันจะไม่มีบวกมีลบมาให้สับสน อ่า ตอนนี้เราได้ละว่า B ต้องเคลื่อนที่ลง คราวนี้เราไปดูว่าโจทย์คือต้องการทราบว่า ผ่านไป หก วินาทีเนี่ยค่ะ B จะมีอัตราเร็วเท่าไหร่นะ เราเขียนในรูปง่ายๆเนาะของตำแหน่งที่หนึ่ง B นะ ตำแหน่งที่หนึ่งอยู่บน เสร็จแล้วผ่านไป หก วิค่ะ มาอยู่ตำแหน่งที่สองตรงนี้นะ ผ่านไป t เท่ากับ หก วินาที เราอยากรู้ว่า วี บี เนี่ยค่ะ มีขนาดเท่าไหร่ วี บี สอง เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ต้องการทราบอันนี้ ในที่นี้เราทราบ วี บี หนึ่ง ถูกไหม เนื่องจากนิ่งนะคะ from rest เพราะฉะนั้น วี บี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง โอเค เนื่องจากเรามี t ค่ะ เราไม่ได้สนใจระยะ s ถ้าเรามีระยะให้เราจะใช้วิธีงานและพลังงาน แต่คราวนี้เขาให้ t มาค่ะ เราก็พุ่งเข้าสู่วิธี impulse and momentum เลยนะคะ วิธี impulse and momentum ทำยังไงเนาะ เราก็เขียนตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองนะ เดี๋ยวจะมาเขียนฝั่งนี้ โอเค